You are listening to TheGameChanger Podcast ที่จะเปลี่ยนให้คุณได้ผลลัพธ์แบบทะลุทะลวง สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Podcast รายการ TheGameChanger และตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับผมนะครับ DaddyO ใน อี พี เนี่ยเราจะมาเรียกว่าไขเบื้องหลังความสำเร็จนะครับ คือการฝึกคนให้คิดเป็นกับ สิบสี่ วิธีปั้นคนแบบ โตโยต้า ในการพัฒนาทักษะความคิดของคนในองค์กรครับ เบื้องหลังความสำเร็จก็คือการฝึกให้คนคิดเป็นนะครับ กุญแจแห่งความสำคัญอันยิ่งใหญ่เนี่ยก็คือการฝึกให้คนคิดเป็น คือเป็นคำโปรยของหนังสือที่มีชื่อว่าวิธีปั้นคนแบบ โตโยต้า หนังสือที่จะมาแชร์เทคนิคต่างๆนะครับ ที่เขาเรียกว่าถูกบ่มเพาะฝึกมากว่า เก้าสิบ ปี เบื้องหลังความสำเร็จของ โตโยต้า นั่นเองครับ แล้วก็ สิบสี่ วิธีในการพัฒนาบุคลากร แล้วก็พัฒนาทักษะความคิดนะครับ ที่ได้อ่านมาจากหนังสือเล่มนี้นะครับ มาให้ทุกคนได้ติดตามกัน ทุกคนครับ พอพูดถึง โตโยต้า เนี่ย เราก็มักจะนึกถึงเรื่องอะไรครับ แบรนด์รถยนต์ใช่ไหมครับ ที่โด่งดังจากญี่ปุ่น จุดแข็งที่ทำให้ โตโยต้า เนี่ยยังคงอยู่มาได้ถึงทุกวันนี้คืออะไรกัน ระบบการผลิต ความสามารถทางเทคโนโลยี พลังของแบรนด์ หรือความสามารถด้านการขายใช่ครับ ทั้งหมดที่กล่าวมาเนี่ยล้วนถือว่าเป็นจุดแข็งของแบรนด์ทั้งสิ้นนะครับ แต่จุดแข็งที่สำคัญที่สุดที่มุมใน โตโยต้า นะครับ ก็คือเรื่องของความสามารถในการพัฒนาบุคลากรครับ โดยมีรูปแบบนะครับ เป็นการพัฒนาบุคลากรที่เรียกว่า bottom up หรือเป็นการพัฒนาจากข้างล่างขึ้นสู่ข้างบนนั่นเองทำให้ โตโยต้า นะครับ เรียกว่ามีจุดยืนที่ต้องการให้บุคลากรเนี่ยสามารถพัฒนาตัวเองให้กลายเป็นคนที่คิดได้ด้วยตัวเอง ด้วย สิบสี่ วิธีคิดนะครับ ในการพัฒนาบุคลากรและก็พัฒนาทักษะความคิด เราลองมาดูกันครับ วิธีแรกนะครับ วิธีที่หนึ่ง ไม่พึ่งพาคนเก่งเพียงคนเดียว ระหว่างคนเก่งเพียงคนเดียวนะครับ กับหัวหน้างานที่สามารถทำให้ลูกน้องเก่งได้ อะไรคือสิ่งที่สร้างคุณค่าให้กับองค์กรได้มากกว่ากันครับ ลองคิดดูนะ แนวคิดของ โตโยต้า นะครับ มองว่าการพึ่งพาคนเก่งเพียงคนเดียวเนี่ย ไม่สามารถสร้างคุณค่าให้แก่องค์กรได้ เพราะจะทำให้กลายเป็นว่าทุกคนเนี่ย คนคนนั้นเนี่ยทำงานทุกอย่างด้วยคนเดียวด้วยตัวเองนะครับ เพียงแค่เก่งมันไม่สมเหตุสมผล ดังนั้นนะครับ การที่มีคนที่สร้างคนเก่งได้เนี่ยย่อมมีคุณค่ามากกว่ามีคนเก่งในองค์กรนะครับ วิธีที่สองครับ สร้างลูกน้องให้ขึ้นมาเป็นตัวแทนของตัวเอง เรียกว่างานที่แท้จริงของตำแหน่งหัวหน้าเนี่ยก็คือการสร้างลูกน้องนะครับให้กลายมาเป็นตัวแทนของตัวเองให้ได้ อันนี้คือสิ่งสำคัญของการเป็นหัวหน้า จุดหมายปลายทางนะครับของตำแหน่งนี้จะได้รับการยอมรับในฐานะที่สามารถพัฒนาลูกน้องนะครับให้กลายมาเป็นตัวแทนของตัวเองได้ ไม่ใช่กลายเป็นคนที่ทำงานเก่งเพียงอย่างเดียวนั่นเอง วิธีที่สามครับ พัฒนาความสามารถของพนักงานแทนที่จะสั่งซื้อเครื่องจักรใหม่ เรียกว่าอยากเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานหรือนะครับไม่ต้องซื้อหรอกเครื่องจักรใหม่ เอาเวลานะครับมาพัฒนาคนให้มีประสิทธิภาพมากพอที่จะใช้งานเครื่องจักรนะครับที่มีอยู่ได้อย่างเกิดประสิทธิภาพสูงสุดดีกว่านะครับ นอกจากนี้นะหัวหน้ามีหน้าที่ในการโชว์ศักยภาพให้ลูกน้องได้เห็นนะครับว่าการใช้งานเครื่องจักรอย่างมีประสิทธิภาพโดยคนที่มีประสิทธิภาพมากพอมันเป็นอย่างไร ทุกคนเข้าใจพอยนี้นะครับ เราไปกันข้อที่สี่นะครับ ข้อเสนอสามบรรทัดครับ แนวคิดนี้ก็คือการให้พนักงานออกแบบการทำงานที่ตัวเองเหมาะสมที่สุด ให้พวกเขานะครับได้ทำการปรับปรุงการทำงาน เนื่องจากพวกเขาเนี่ยคือคนที่ต้องอยู่ภายใต้กรอบการทำงานเนี่ยนะครับ หัวหน้าเนี่ยมีหน้าที่แนะนำว่าความคิดเห็นนะครับของเขาเนี่ยเหมาะกับการพัฒนาได้ด้วยสามบรรทัด ปัญหาปรับปรุงแล้วก็ผลลัพธ์ อะไรคือปัญหาปรับปรุงอย่างไรนะครับ แล้วก็ได้ผลลัพธ์อย่างไร กุญแจสำคัญของแนวคิดนี้นะก็คือเรื่องของการฝึกให้ลูกน้องเนี่ยได้คิดว่าอะไรคือปัญหานะครับ อะไรคือการปรับปรุง และมันจะส่งผลอย่างไรต่อการทำงาน ต่อไปนะครับไปดูวิธีที่ห้าครับ ไม่ตำหนิบุคคล ตำหนิระบบการทำงาน ที่โตโยต้าเนี่ยเมื่อลูกน้องทำงานผิดพลาดนะครับ เราจะไม่โทษลูกน้องนะครับ เพราะสิ่งที่ผิดก็คือระบบการทำงานที่ปล่อยให้เกิดการผิดพลาดขึ้นมา ความคิดเนี่ยสะท้อนให้เห็นถึงการทำงานที่พึ่งพาระบบนะครับ หากเราเนี่ยมีระบบที่แข็งแรงนะครับ ความผิดพลาดย่อมไม่เกิดขึ้น ครั้งเมื่อความผิดพลาดนะครับเกิดขึ้นมันก็ไม่ใช่เฉพาะตัวบุคคลนะแต่เป็นเรื่องของระบบต่างหากนะครับที่ออกแบบมาให้มีข้อผิดพลาดได้ เพราะฉะนั้นนะครับหัวหน้าที่ตำหนิลูกน้องเมื่อทำผิดเนี่ยถือว่าเป็นหัวหน้าที่แย่ในสายตาของโตโยต้านะครับทุกคน เพราะคนที่แย่ที่สุดในความผิดพลาดนี้ก็คือตัวหัวหน้านะครับที่สร้างระบบการทำงานที่มีความผิดพลาด ด้วยเหตุนี้นั่นเองนะหัวหน้าต้องสร้างระบบที่ดีนะครับ ไม่มีความผิดพลาด ความรับผิดชอบจึงไม่ใช่เรื่องของลูกน้องนั่นเองนะครับ วิธีที่หกครับ การสอนวิธีคิด อันนี้ถือว่าเป็นกุญแจสู่การพัฒนาบุคคลครับ หัวหน้าเนี่ยต้องสอนลูกน้องให้มีกระบวนการคิด คิดว่าอะไรนะครับทำให้สิ่งนี้ประสบความสำเร็จ อะไรทำให้สิ่งนี้ล้มเหลว สิ่งเหล่านี้นะครับจะเกิดขึ้นได้จากกระบวนการทำงานนะ เช่นนะครับ หากลูกค้าโทรมาร้องเรียนเรื่องสินค้า หัวหน้าต้องแนะนำลูกน้องว่าควรจะทำอย่างไรนะครับ ไม่ใช่แก้ไขอย่างไร และที่สำคัญนะครับ กระบวนการเนี่ยมากกว่าผลลัพธ์เสมอ ถึงแม้ว่าผลลัพธ์จะแย่นะครับ แต่ถ้าหากว่ากระบวนการของลูกน้องเนี่ยทำได้แบบดีนะครับ สมบูรณ์แบบมันก็คือการพัฒนานั่นเอง วิธีที่เจ็ดนะครับ ไม่ส่งเสริมแต่เฉพาะคนเก่ง การประเมินพนักงานเป็นเรื่องปกตินะครับ ที่องค์กรจะใช้กันในการประเมินความเก่งของพนักงาน ว่าคนไหนนะครับมีจุดเด่นจุดด้อยอย่างไรนะครับ หัวหน้าที่มีหน้าที่พัฒนาพวกเขาทุกคนนะให้ก้าวข้ามอุปสรรค ไม่ใช่ว่าต้องมามองหาคนเก่งที่แนวแนวโน้มนะครับในการเติบโตมากที่สุด หากทำเช่นนั้นนะจะเป็นเรียกว่าเป็นการเลือกที่รักมักที่ชังครับ ซึ่งไม่ใช่ในวิถีทางการพัฒนาที่ดีของ โตโยต้า นั่นเองนะครับ วิธีที่แปดครับ ความน่านับถือคือเกณฑ์การให้คะแนนหัวหน้า อ่า เรามาดูข้อนี้นะครับ หัวหน้าจะสร้างแค่ผลงานอย่างเดียวไม่ได้นะครับ ต้องได้รับความนับถือจากลูกน้องด้วย ไม่ใช่ว่าทำแต่งานแล้วไม่สนใจลูกน้องเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยหัวหน้าต้องผลักดันตัวเองให้มีแรงบันดาลใจนะครับ ที่ส่งต่อให้ลูกน้องให้พวกเขานะเดินตามด้วยความนับถือ ไม่ใช่เรียกว่าเดินตามด้วยความกลัวนะครับ ข้อ เก้า วิธีที่เก้านะครับของ โตโยต้า เขาบอกว่า ผลิตบุคลากรที่มีคุณภาพด้วยกระบวนการแก้ไขปัญหา ความคิดอันเป็นเรียกว่าเป็น ของคนใดคนหนึ่งนะ หรือว่าเป็นปัจเจกบุคคลนะครับ ของบุคคลเนี่ยยิ่งมีมากเพียงใด ยิ่งสร้างคุณค่าให้กับองค์กรมากขึ้นเท่านั้นนะครับ เพราะว่าความเป็นปัจเจกบุคคลของบุคลากรเนี่ยสะท้อนให้เห็นถึงภาพของการเป็นคนที่มีแนวคิดที่แบบยึดมั่นนะครับ มั่นใจเป็นแบบฉบับของตัวเองด้วย ไม่เดินตามรอยใครนะครับ บุคคลเหล่านี้เรียกว่าจะมีทักษะในการแก้ไขปัญหาที่แตกต่างกันไป เขาบอกว่าจงผลิตคนเหล่านี้ออกมาให้มากขึ้นนะครับ หรือรักษาคนเหล่านี้ให้อยู่กับองค์กรได้นานๆนั่นเอง วิธีที่สิบนะครับ ตามสไตล์ของ โตโยต้า นะเขาบอกว่าสังเกตแก้ไขและรักษาครับ คิดให้ออกว่าปัญหาคืออะไร หัวหน้าเนี่ยต้องมีแนวทางที่แน่ชัดนะครับในการระบุปัญหากับลูกน้องด้วยการสังเกตนะครับ กระตุ้นพวกเขาให้มองหาความผิดพลาดเป็นประจำ จนแบบเรียกว่าติดเป็นนิสัยนั่นเองนะ สอนให้พวกเขานะได้รู้จักการแก้ไขแล้วก็รักษาทักษะเหล่านั้นเอาไว้ วิธีที่สิบเอ็ดครับ จัดระเบียบข้าวของเพื่อมองหาปัญหาที่ซ่อนอยู่ ในมุมมองของหัวหน้านะครับ เรามีหน้าที่ในการมองหาภาพรวมนะครับ มุมกว้างว่าองค์กรหรือทีมของเราเนี่ยมีอะไรบ้าง แต่หากว่ามุมกว้างนะเต็มไปด้วยวิสัยทัศน์ที่มองเห็นแต่เรียกว่าป่ารกร้างนะครับ ไม่มีวี่แววของแม่น้ำอยู่เลยนะ มันจะกลายเป็นปัญหาขึ้นนะครับ ปัญหาที่ว่าเนี่ยก็คือเราเนี่ยจะละเลยปัญหาที่โผล่อยู่ข้างหน้าได้ เพียงเพราะเรามองไม่เห็น เพราะฉะนั้นการจัดระเบียบนะครับ จึงถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญ โตโยต้าก็บอกเลยนะว่าจงสอนลูกน้องให้จัดระเบียบบ่อยๆ เผื่อวันหนึ่งนะครับ มองภาพรวมไปแล้วมันอาจจะเรียกว่าเห็นแม่น้ำเต็มวิสัยทัศน์โดยไม่มีป่ามาบดบัง แล้วก็ยังได้ลูกน้องที่มีทักษะการมองปัญหามาอีกด้วย วิธีที่ สิบสอง นะครับ การถามคำถาม ห้า ครั้ง อันนี้ก็ถือว่าเป็นแนวคิดนะครับ ที่จะถามคำถามเดิมๆซ้ำๆ ห้า ครั้งนะครับ เพื่อให้ได้คำตอบที่แตกต่างไป เช่นนะครับ ทำไมถึงขายสินค้าไม่ได้ หนึ่ง นะครับ เป็นเพราะไม่มีกิจกรรมที่ส่งเสริมการขายมากพอ สอง นะครับ เพราะไม่ให้ความสำคัญกับลูกค้า หรือ สาม นะครับ เพราะขาดการกำหนดกลุ่มเป้าหมายที่ชัดเจน หรือ สี่ นะครับ เพราะเก็บแต่ข้อมูลลูกค้าตัวเอง ไม่มีการรวบรวมข้อมูลกันนะครับ และ ห้า ไม่มีแบบฟอร์มนะครับสำหรับกรอกของลูกค้า ลูกค้าก็จึงเรียกว่าขาดการกำหนดกลุ่มเป้าหมาย เพราะฉะนั้นคำตอบที่แท้จริงก็คืออาจจะเป็นข้อ ห้า ก็ได้นะครับ ก็คือไม่มีแบบฟอร์มสำหรับกรอกข้อมูลลูกค้านะครับ จึงขาดเรียกว่าการกำหนดกลุ่มเป้าหมายของลูกค้านั่นเอง เพราะจากตัวอย่างนะครับที่ขายสินค้าไม่ได้เนี่ยมีเพียงคำตอบข้อ ห้า นะครับที่สอดคล้องที่สุด หากทำสินค้ามาขายโดยไม่มีกลุ่มเป้าหมายที่ชัดเจนเนี่ยมันจะขายสินค้าออกได้ยังไงถูกไหมครับ ดังนั้นนะการถามคำถาม ห้า ครั้งเนี่ยถือว่าเป็นแนวคิดที่ส่งเสริมพัฒนาให้ลูกน้องมีทักษะความคิดเพิ่มขึ้น วิธีที่ สิบสาม นะครับ ใครจะขึ้นมาเป็นหัวหน้าให้เขาอบรมนะครับกับคนที่มีตำแหน่งสูงกว่าหัวหน้า สอง ระดับครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นแนวความคิดที่ไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะครับ เพราะว่าคนที่จะขึ้นมาเป็นหัวหน้า ถ้าถูกอบรมด้วยคนที่มีตำแหน่งหัวหน้าเอง คงจะไม่ค่อยมีประโยชน์มากนักนะครับ การให้คนที่มีตำแหน่งสูงกว่าสัก สอง ระดับมาอบรมเนี่ย เรียกว่าจะสร้างประสิทธิภาพที่มากกว่านะครับ อีกทั้งได้เรียนรู้ประสบการณ์นะครับของคนที่มีตำแหน่งเยอะกว่า เรียกว่าเพื่อมาสร้างแรงผลักดันให้คนคนนั้นนะครับ มีเป้าหมายในการเติบโตไปอีกขั้นหนึ่งด้วย และวิธีที่ สิบสี่ นะครับ โตโยต้าบอกไว้ว่าให้ลูกน้องแก้โจทย์ยากๆครับ โตโยต้าบอกไว้ว่าสติปัญญาของมนุษย์เนี่ยมันสามารถ เรียนรู้เพิ่มเติมอย่างไม่มีขีดจำกัดครับ ถ้าให้แต่แบบโจทย์ง่ายๆนะลูกน้องก็คงจะไม่ได้เกิดการพัฒนาทางกระบวนการคิดถูกไหมครับและย่ำอยู่กับที่แต่ถ้ามีโจทย์เรียกว่าเป็นความท้าทายใหม่ๆมาให้พวกเขาได้ลองพิชิตได้ลองทำดูนะครับถึงแม้ว่าจะล้มเหลวบ้างแต่พวกเขาก็จะได้ประสบการณ์นะครับที่จะสอนไม่ให้พวกเขาเนี่ยล้มเหลวอีกเป็นครั้งที่สองนั่นเองนะครับ เป็นยังไงบ้างครับทุกคนสำหรับ สิบสี่ วิธีคิดในการพัฒนาบุคลากรแล้วก็พัฒนาทักษะนะครับความคิดอันนี้ก็ถือว่าเป็นแนวทางของ โตโยต้า นะครับก็หวังว่า อี พี นี้เราอาจจะได้ประโยชน์นะครับเรียนรู้ในแนวทางวิถีทางของ โตโยต้า นะครับถ้าหากว่าชอบ เป็นกำลังใจให้ Daddy ด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับขอคนละหนึ่งติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะไม่พลาด อี พี ต่อไปของ Daddy ด้วยสำหรับ อี พี นี้ Daddy ไปแล้วนะครับขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามฟังครับแล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าครับสวัสดีครับ